ครับตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดมุกดาหารนะครับ เอ่อมี หลานจากเอ่อว่านใหญ่นะเขาเข้ามาทำงานที่ในตัวเมืองมุกดาหารก็พอดีน้องไพวันนะซึ่งเป็นรุ่นน้องที่นครพนมนะเป็นคนว่านใหญ่เขาก็เลย เอ่อ ให้ติดรถกับหลานเขาเข้ามาด้วยเพราะว่าเขาต้องเข้ามาทำงานที่ตัวเมืองมุกดาหารนะเมื่อคืนผมก็เลย <laughs> ตัดสินใจนอนที่บ้านใหญ่อีกหนึ่งคืนนะเปิดโรงแรมนอนอีกหนึ่งคืนนะคืนละสี่ร้อยบาทนะเพราะว่ามันหารถเข้ามาไม่ได้นะ โอ้ อ่าโอ้ขับเกียร์มาแล้วโอ้ อ่าครับครับครับขออนุญาต ขอสอนสัก อันนึงก็พอแล้ว ตอนนี้ก็เดี๋ยวนะผมดูก่อน กี่โมงแล้วนี่ ก็ตอนนี้ก็นี่ฮะ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีเนาะมันอาจจะไม่ชัดนะแต่ว่า เอ่อมาถึงประมาณสักเจ็ดโมงเศษๆนะ ไม่นานนะครับโอ้ย ซ่อนสันบ่มีบ่ซ่อนสันคือเอาซ่อนเงามานี่ มันกินยากนะซ่อนเงา เออ พอดีมา ตรงนี้ก็มีร้านเจสอน ลาบแซ่บลาบก้อยต้มย่างไก่ย่างส้มตำข้าวเหนียวอาหารตามสั่งคะน้าหมูกรอบข้าวผัดกะเพราหมูเนื้อโอ้โหอันนี้ก็แม่เฮืองปลาเผาข้าวขาหมูข้าวมันไก่อาหารตามสั่งข้าวเปียกก๋วยเตี๋ยวก็คือ <coughs> อยู่ตรงบขสมุกดาหาร ก็คือด้านหน้าจะเข้ามา เอ่อเป็นทางเข้ามา ทางเข้าบขสก็คือถนนเส้นหลักก็คือถนนชยางกูลเข้ามาปั๊บก็ เอ่อร้านจะอยู่ตรงบขสนี่แหละแต่จะอยู่ตรงด้านในนะตรงด้านใน นะทางนี้ก็คือทางเข้าของรถแล้วก็อ้อมมาแล้วรถรถก็ออกไปด้านหน้า มาแล้ว หอมมันเข้มข้นนี่ร้านนี้ร้านแม่เฮือง แม่เฮืองปลาเผาแต่ว่าแกขายหลายอย่างนะเดี๋ยวผมให้ดู แม่เฮืองปลาเผา โอเค เออน่ะซ่อนสันจะกินง่ายว่าเอาซ่อนเงาให้กันจังได เออเออมันต้องช้อนสั้นไม่ใช่ช้อนยาวเงี้ยคือกินข้าวเปียกกับมันต้อง ก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้มันต้องช้อนสั้น โล่งๆกินง่าย อ่านี่ฮะ อาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกน้ำใสก๋วยเตี๋ยวหมูไก่ก๋วยจั๊บญวนก็คือข้าวเปียกนะข้าวขาหมูข้าวมันไก่ ข้าวผัดข้าวผัดข้าวกะเพรามีเยอะแยะสุกี้ทะเลแห้ง ก๋วยจั๊บญวนก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใสนี่เห็นไหม นี่หมดเลย ก๋วยจั๊บญวนก็คือข้าวเปียกนี่แหละโอเค นี่ก็ เครื่องเครื่องเครื่องปรุงอย่าแปลกใจนะเพราะจะมีซอสพริกด้วย มีซอสพริกด้วยอันนี้ไม่เอา ก็ เดี๋ยว จะปรุงก่อนฮะปรุงก่อนปรุงโดยใช้ เอ่อนี่ โอ้ ไอ้น้อ อืมอ่ะ นี่ฮะเขาจะใส่เอ่อ ซอสพริก ใส่ซอสพริกอ่ะอันนี้ผมสั่งใส่ไข่ด้วยนะ เอ่อ ลาเอาอัน กาแฟนะ เออกาแฟเย็น แก้วหนึ่ง กินกาแฟก่อนเช้าๆ ลืมสั่งเมื่อกี้นี้มัวแต่เก็บของ มีมีพริก อ๋อพริกก็โอ้ ขออนุญาต เออ ช้อนนี้ยังยังไม่ได้ใช้นะจะขออนุญาตก่อนพอดีมันไม่มีเสียบมา ช้อนยังไม่ได้ใช้ก็สามารถตักได้อยู่เนาะ พริกนะฮะพริกก็ ใส่พอ พอให้ได้เผ็ด นิดนึง จบไปสำหรับพริกกับน้ำตาล น้ำส้มน้ำปลา น้ำส้มสายชูเทียมอ๋อ เหยาะนิดนึงพอ น้ำปลาก็เหยาะพอให้ได้กินผมไม่กินเค็ม ผมไม่ค่อยกินเค็ม ผมเขาบอกว่ากินเค็มมันจะเป็นโรคไต พอแล้ว แค่นี้ฮะ ก็ คนคนให้เข้ากันเดี๋ยวผม เอ่อคนก่อน สั่งกาแฟมาถ้วยหนึ่งละเอ้ยแก้วหนึ่งละ โอเค ขออนุญาต ข้าวเปียก ก๋วยจั๊บญวนข้าวใส่หมูยอโอเค นี่กาแฟมาแล้ว เดี๋ยวกินก่อน เพราะว่าเขาใส่ถุงให้ด้วยก็คือถ้ากินไม่หมดก็ถือไปกินด้วยหรือว่าไม่ก็ ดูดกาแฟสักนิดนึง <laughs> มันเย็นชื่นใจหน่อย ก็ถ้าถ้าท่านเดินทางไกลมา รถเออประจำทางรถโดยสารเช่นเดินทางมาจากกรุงเทพอย่างเงี้ย มามาถึงตอนเช้าก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารการกินที่บขสนี่มีนะฮะ ตอน ตอนผมไปเวียดนามมันมีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ผมเดินทางมาด้วยรถ ด้วยด้วยรถทัวร์นะ รู้สึกจะบริษัทสะพานร้อยเอ็ดทัวร์นี่แหละออกจากกรุงเทพตอนค่ำๆมานะ มาถึงมุกดาหารตอนเช้าๆอย่างเงี้ยหกโมงเช้าเงี้ยก็มานั่งทานอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อรถ มันจะมีรถอ่า <coughs> รถโดยสารระหว่างประเทศนะ ซื้อที่นี่ซื้อตั๋วที่นี่เลย แล้วก็เขาจะวิ่งไปสะพานมิตรภาพไทยลาวแล้วก็ ผู้โดยสารก็ไปลงลงจัมพาสปอร์ตแล้วก็ข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวข้ามแม่น้ำโขงไปถึงฝั่งลาวก็จัมพาสปอร์ตแล้วก็จะไปถึงเมืองสะหวันนะเขตบขสสะหวันนะเขตเสร็จแล้วก็ต่อรถทัวร์จากสะหวันนะเขตไปเมืองเวนะ อันนี้เนี่ยเนี่ยสะพานร้อยเอ็ดทัวร์กรุงเทพมุกดาหารพูดถึงก็มาพอดีเดี๋ยวผม ทานก่อนครับ ต้องใส่ไข่ด้วย ข้าวเปียกใส่ไข่ <laughs> อันนี้มัน จะเป็นเส้นอย่างนี้นะ อือหือ อ่า ผมก็เพิ่งเคยกินข้าวเปียกใส่ไข่ มุกดาหารหัวหินโอ้โห ยโสธรสุวรรณภูมิท่าตูมสุรินทร์ปราสาทประโคนชัยนางรองโอ้ออกเส้นนี้ ออกทางนางรองสมุทรสาครสมุทรสงคราม ให้ได้ดูบรรยากาศ อืม อ่าเผ็ด ก็ใส่หมูยอก็ใส่หมู สำหรับคนไม่ทานหมูก็ต้องขออภัยด้วยนะ อยากกินข้าวเปียกก็อยากกินอยากกินไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำก็อยากกินก็ต้องเลือกเลือกกินครับ เดี๋ยวไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำไปกินที่อื่น มามุกดาหารก็ต้องข้าวเปียก แปลกๆดีใส่ไข่ <laughs> เอาละครับผม ขออนุญาตทานก่อนนะ อืม โอเค ตอนนี้ก็ เอาส้อมนี่จิ้ม จิ้มจิ้มเส้นข้าวเปียกนี้ เขาไม่ได้ใช้ตะเกียบนะเพราะว่าตะเกียบก็ คือถ้าใครจะใช้ตะเกียบก็ได้แต่ว่าส่วนมากเขาจะใช้อย่างนี้ เอาส้อมส้อมนี่จิ้มเลยเพราะว่าเนื้อเอ่อเส้นมันจะแบบ ลื่นๆนะ ม้วนๆอย่างเงี้ย แล้วก็กิน อืม อืม อ่า นี่ฮะมีรถมุกนาแกสกลพังโคนอุดรก็มีนะฮะมุกดาหารอุดรธานี มันจะมีรถบัสใหญ่มาจากอุบล มีรถบัสใหญ่รถสามิตนะนะ อุบลราชธานีอุดรธานีมันจะมีอยู่ คือมันมีเส้นอุบลราชธานีไปอุดรธานีเส้นหนึ่งที่วิ่ง ผ่านทาง ผ่านทางเอ่อยโสธรร้อยเอ็ดมหาสารคาม ขอนแก่นอุดรธานีบ่อืม อันนั้นเขาเรียกว่าสายันอุบล ส่วนเส้นนี้คือสามิตรอุบล จะวิ่ง จากอุบลราชธานีนะอำนาจเจริญมุกดาหาร ธาตุพนม ไปนาแกไป สกลนคร แล้วก็วิ่งไป อุดรธานี วันที่ผมมาจากอุบลผมก็มาคันนั้นแหละเป็นรถบัสใหญ่วันหนึ่งจะมีอยู่ สองเที่ยวมั่งรถบัสใหญ่ นอกนั้นจะเป็นรถตู้เล็กโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขออนุญาตครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ